เศร้าขึ้นชื่อเนาะ
แมนแมน โดยสบายดีเด้อแม่พี่น้องสบายดีตอนดึกๆเนาะจักจักโมงแม่โอน
สบายดีอาจจะอาจจะตีสามตอน
<laughs> ตีสามพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนตีสามเนาะ อ่าต้องขอโทษขออภัยเสียงแม่น้องเชอ <laughs> เสียงแม่น้องเชอหายแม่พี่น้องเลย
อยากกินหวานล่ะ
เสียงกินกินทั้งหวานน้ำหวานเนาะแล้วก็ อ่าเม็ดเม็ดเม็ดทางตะวันเม็ดแตงโมเนาะเนาะสะทอง
ของของโปรดแล้วเนาะ
โดยแล้วก็ขอเพลงน้ำดีเจเพิ่นบ่หยุดบ่หย่อนพ่อแม่พี่น้องจัดเต็มเลย ก็บ่ได้รับบ่ได้นอนกับอ่าหมู่เพื่อนเนาะ
บ่ บ่ว่าแต่แข่งดิเสียงก็ยังพิการเลย
<laughs> เสียง เสียงแมงเซอร์ก็ได้เป็นแนวนี้บัดนี้จักเพิ่นฟังแมงเซอร์ออกหรือบ่เนาะบัดนี้พากัน อ่าบ่ได้รับบ่ได้นอนเลยเนาะมาเฮ็ด เตรียมแล้วเตรียม
ขนาดเลยอะอย่างนะขนาดว่าวันแบบว่าเสียงบ่แหบก็ยังบ่เข้าใจ
เสียงขนาดขนาดตอนปกติยังบ่เข้าใจติเสียงด้วยเสียงแหบเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องแมงเซอร์บ่สำบายแต่เก่านะแบบมามาเพิ่มกับบ่ได้นอนเนาะ
มีแต่ผักกะหล่ำบ่นี่
โดยมีแต่ผักกะหล่ำผักอื่นเพิ่นล่างในละว่าสะทอง
อ๋อเพิ่นล้างบ่ได้เนาะ
สาวท้องมาซอยล่างพักตอนดึกๆพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ได้รับได้นอนได้แหละ แล้วก็มีพุ่นแหละเนาะแม่เอ้ยบิวสบายเฟิร์นมีเมียบอลี่เพิ่นนางเอกบอลี่สาวบุญมีเนาะ มาซอยกันแล้วก็มีญาติพ่อแม่พี่น้องหลายหลายคนอยู่
เจ้านี่กับแล้วเจ็บเจ็บ
ป้าจ้อย
เจ็บต้นเจ็บโต
โดยป้าจ้อยเจ็บกระตนกระโตเราเราเมื่อยเต้นเราขอโตกลับก่อนเราอะเนาะ
เมื่อพักผ่อนก่อนเหรอ
โดยทางนั้นก็สิหนึ่งเข่าแล้วขอเมื่อพักผ่อนก่อนเราบอก อันนี้ก็สิปล่อยให้เป็นหน้าที่แม่โอนอย่างเดียว
แล้วย่างบ่ได้แล้วเจ็บท้องแฮง
โดยตอนนี้เพิ่นกำลัง คั่ว อ่าคั่วซีนคั่วไข่เนาะเตรียมสบายดีเด้อประตู คั่วขี้มัน <laughs> โดย อันนี้คือพ่อของบ่าวบุญบ่าวยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ของของของเรามาแก
ของเรามัก <laughs> โดย เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเอ่อซอยเวียกซอยงานกันตอนดึกๆเนาะ นี่มาเบิ่งทางนี้กันเฮ็ดจังเด้ทางนี้พุ่นนี่ อันนี้คือข้างในมันแม่นบ่
ใน
โดยเฮานี่เฮาสิเตรียมไปต้มเลยเนาะ โดย
ล้างแล้วส่งต่อบ่
ล้างแล้วส่งต่อ <laughs> สาวทองก็ล้างพักผู้เดียวแล้วเอ้ยนั่งเอ้ยนั่งไปล้างใส่อันสาวทองเนี่ยเด้อ
เป็นยังไว้
โดยแล้วกำลังจี้นางเลยนี่นะแล้วก็มีหน้าที่จี้นางให้แม่ท้องกิน
อยากจะอยู่ดี
<laughs> โดย ทั้งนั้นหนึ่งเข่าเนาะแม่พี่น้องเดี๋ยวแม่เชื่อสิให้มาเบิ่งอ่าทาง พ่อครัวเพิ่นเนาะ ป้าผู้ เต็มเอินเทินอยู่ อืม ต้มแล้วต้มแล้วต้มบกสองสามรอบแล้วเพิ่นเอาไปใส่ได้เลย เพิ่นจะอาบน้ำ <laughs> ต้มไว้ใส่เอ่อไว้ต้มเครื่องในเนาะ อืมพอลองเชื่อก็อยู่นี่ว่าขอยบ่ได้เห็นเจ้าเลย สบายดี <laughs> แม่นเจ้าหากนมาตอนที่คอยเปิดกล้องไว้จักกันเลย <laughs> ที่นี่คือบ่เห็นซะแล้ว เออเราไปเผางัวมาแล้วว่ะ โดยเพราะจังบ่เห็นเจ้าเนาะ บ่หันหลังมากินนี่บ่เห็นพองเชื่อพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเมาเนาะขี้ตาตื่นขี้ตานอนมา ไป ไปเบิ่งทางแม่ครัวเพิ่น หนึ่งข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องหม้อบักใหญ่นี่นี่คือหม้อของข้าวนี่ ไม่ยังไงเถียงกันเรื่องกินหนังไปจักกันนี่โดยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคน โดย <laughs> นี่นะเพิ่นถามอยู่ว่าหมอหมอฮ้อนนะบ่มันฮ้อนหลายรอบเลยเนาะ บอกป้าป้าบอกเพิ่นแน่ ว่าว่าฮ้อนแล้วหมอฮ้อนแล้ว
เป็นอย่างนี้นางมัน ให้เถียงกันอยู่ได้ไปชมเดือเลย
อืม สุกแล้วบ่
บ่ บ่อยากแม่
หยาบบ่นะ
มีนี่บ่หาช่วย
บ่หยาบบ่ซิมบ่นึกว่า
ไม่อย่าไปได้นั่น
ให้การซิมแน่
อันนี้ได้
<laughs> เสียงบ่มีอยากซิมหนังนะเพิ่น
สุกเลยดิ
แม่เอ้ยบิวซิมด้วยบ่ เออเราชนกาแฟเจ้าให้เราซิมแน่
มีบ่เท่านั้นบ่
อืม
ช่วยช่วยก้อยบ่นี่นะ
อืมบ่ได้บ่ได้หยาบปานใดแขวรุดหน่อยนึง <laughs> กันให้แม่ท้องนี่ยันยันรุดยันเล็กแล้วรุดอยู่ ปาดมาให้แม่โอนเนี่ยเราเราอันนั้นน่ะเราล้างพักอ่ะ
กินเลยกินเลย
ก้อยว่าเพิ่นสิก้อยบ่ ก้อยใส่บักนาวคือสิช่วงวะช่วงวะเนาะตัวนี้เนาะอืม คือแบบว่า ไผเบิ่งหน้าแต่ละคนคือสิแบบว่าง่วงง่วงเหงาเกาก็ล้นอยู่พ่อแม่พี่น้อง
มีดนะหนึ่ง
มันก็สิมืดๆแน่เนาะเพอตอนดึกตีสาม
นี่ไม่ได้ข่าวเลย เมื่อมีดมาให้
เดี๋ยวแม่งเสื้อสิเอาหนังให้แม่อันแม่ท้องชิม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสิให้เนาะเราล้างผักพอเดียวเราพ่อแม่พี่น้อง ยันเล็กแล้วรุดอยู่ ต้องก้อยวะ ก้อยใส่มังนาวเนาะพอดีช่วงแมงเซอคือแบบ มันมันมึนเนาะ
น้ำ
แม่อ้น
น้ำเนี่ย
นาง ให้คอยเคี่ยวให้บ่ <laughs> เจ้าจะให้คอยเคี่ยวให้บ่คอยเป็นห่วงเล็กเจ้านะ
ยันยันเสียดอกหาที่พันบ่
แม่นยันเสียหลอกหาสิบพัน เขาก็เลยเอาหนังมาให้เจ้าซิมเลยข่อยเลยอยากเคี่ยวให้เจ้าก่อนจึงให้เจ้านะ
กินหนังคำหนึ่งดิ
<laughs> โดย
บ่มีว่ากระต่าย
เอาซิมมึงดูเบิดไม่ทองเลยยืมนี่กะแบบว่ามันบ่พอเนาะบ่ทั่วถึงผู้แม่เอ้ยบิวไปเลย
ปิดอันนี้ให้นะ
เออเออเดี๋ยวปิดอันนั้นน่ะปินปินไปทางอันว่าเองเลยเด้ย สูดไปทางอันเลยเด้ยไม่ทองโดย
เชื่อยังเสียใจ เสียใจ
ถ้ายังมีขี้ดินอยู่ก็แสดงว่าเฮาบ่เห็นหุ่งมันว่าแม่เฒ่า
มีดอกปลอดภัย
<laughs> ปลอดภัยบ่ <laughs> ยันว่าอย่าว่าเศร้าๆอยู่โดดออกเบิ่งตอนเว้นยังมีขี้ดินอยู่บ่แฮงเด้อเนาะ เจ้าไปเอาหยังสบาย ผู้ผ้ามีดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่วนหลายสิยืมทางอันว่าเฮือนบ่เตียงสบายเฟิร์นเพิ่นพี่แหละเนาะ สายโยงสายยางยืมลาวข้ามหัวมาเลย เฮือนเพิ่นติดกันเด้เนาะ สายยืมสายตูด <laughs> มายังก็บ่พร้อมเนาะ มีหยังก็ขาดเกินหยังก็ขาดเรือหยังก็ยืม
มามาแต่ไกลหดเลยบ่พอ
โดยมาแต่ไกลโพดเด้มันหยังก็บ่พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นก็บ่พร้อม ต้องยืมทางอันเฮือนบ่เตียงสบายเฟิร์นเพิ่น บ่จักไปสั่งสิยาดอกมาหยังของเราน่ะ
โอเคแล้ว
เรียบเรียบร้อยเนาะขอบคุณขอบคุณสาวทองเนาะพ่อแม่พี่น้องซอยเวียกซอยงาน พี่ได้ว่าพี่น้อง อันนี้ก็กำลังคั่วเครื่องในเนาะเฮาสิไปต้ม โดย ต้มเครื่องใน เตรียมลาบเลยเนาะ เดี๋ยว แจ้งจักหน่อยแขกคนเพิ่นก็เริ่มมาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเจ้าข่อยสิหลุดมือข่อยแล้วบัดนี้มันหนัก <laughs> จับมือเดียวอะ <laughs> เอาไปใส่หม้อก่อนได้เลย ให้ล้างให้ล้างไหมบ่ตุ โอ้โดยโดยโดยเอาไหมล่ะ ต้มเครื่องในเนาะพ่อแม่พี่น้อง เต็มหม้อ สุกแล้วเราก็เตรียมไปซอยไว้ลาบเนาะ ปูทางนั้นก้อยหนังบ่ ก้อยหนัง ใส่บักนาวหลายๆเด้อ
ตอนแรก
จะได้ช่วงๆ
ซอยน้อยๆอะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
<laughs> พากันฟ้อนรำวงเต้นรำวงมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่กับสาวๆเนาะ อ่าเมียบ่เสียงเพิ่นหนีเมื่อกับป้าจอยเนาะแม่ทอง
แม่
หนีเมื่อเพิ่นเมื่อยเต้นเพิ่นว่าจนเจ็บท้องน้อยเพิ่นว่า <laughs> หนีมาเลยเหลือแต่สายแข็งเนี่ยสายแข็ง มี
จมท้องเพิ่น
มีแต่สายแข็งทั้งนั้น
อันนี้ อันนี้อะจับจับไว้อันนี้จับไว้
แม่ปุ้งนี่แหละจับท้องเต้นเลยฟ้อนเลยฟ้อนรำวงมื้อนี้เนาะ ทั้งเต้นทั้งดอง
เครียดได้เครียด งานเราบ่ได้เต้นเด้
โอ้แม่นแม่นแม่นงานเล่าเราไม่ได้เต้นเด้พ่อพี่น้องเราก็เลยมาเต้นงานนี่ว่ะแล้วก็จัดหนักจัดเต็ม <laughs> ทั้งเต้นทั้งร้องเต้นแล้วแล้วก็ฮอดยามฮอดเวียพาเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ ยามผิงไฟได้ตอนนี้นะ มาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพ่อพี่น้องอันนี้คือหม้อหนึ่งข้าวเนาะเขาหนึ่งใส่หม้อใหญ่เลย
มันรวบหมอเลยเคลียร์เขามาข้างใน มาข้างใน
อยากฮ้อนเลย หนึ่งใส่หม้อใหญ่ได้หม้อหนึ่งหม้อเดียวเนาะหม้อนั่น อ่าต้มข้างใน
นี่ได้นี่
แล้วก็หนึ่งหัวน้อยเนาะอันนั้นหัวน้อย
ปวดเข่าอยู่เลย แม่น
เม็ดแทงกันซะแล้วเนี่ยจั่วๆอยู่
แม่นบอก
เจ้าเสียฟ้าหม้อเข้าไปก่อนก็นึกว่าเจ้าสิเปิดเลย เปิดเบิ่งซะเนาะ แม่ปุ้งเพิ่นก็ซอยเวียกซอยงานเต็มที่พ่อแม่พี่น้อง
ยังเหรอ
ยังยังจูไฟซะอีกซะเนาะ บุกต่อซะ ตีสามอยู่เนาะ
ยังยังอีก
บุกต่ออีกตีสามตีสี่ตีห้าเนาะสองชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องเตรียมการถ่าแขกเนาะ
ใหญ่บาดเดียวแล้ว ใหญ่บาดเดียวนะ ใหญ่บาดเดียวแล้ว จังแค่หมอกระดูก
ทางนี้เพิ่นกำลังซอยหนังก้อยพ่อแม่พี่น้อง หนังก็บ่ได้หยาบเนาะ <laughs> บ่ได้หยาบมีตัวบ่เข้าก็ว่าแน่ <laughs> แม่ว่าแม่งใช่ว่าว่าว่าบ่ได้หยาบเพิ่นอันเดียวเบิ่งเด้ <laughs> นี่ขนาดบ่ได้หยาบเลยนี่ว่านะ
ตอนแรกทุกคนช่วยแล้วแล้วแล้ว
อืมบ่มีดบ่เข้าเลยเนาะหนังน่ะบ่ได้หยาบปานใด ถ้าหนังหยาบเนี่ยแม่ท้องเพิ่นคือสิกินบ่ได้เพราะว่าเล็กแล้วยันเล็กแล้วรุด อันนี้เรา เอาเจ้าวนทิ่มได้บ่ข่อยบอกอยู่ว่าให้ข่อยเคี่ยวให้ <laughs> แล้วก็บ่อยากให้ข่อยเคี่ยวเลย
อยากเสีย
<laughs> บ่อยากเสี่ยง <laughs> เสี่ยงหยัง
อยากฟันก่อน
ข่อยข่อยปะ <laughs> ข่อยปลอดสารพิษเด้อ <laughs> มันบ่มีโรคหยังนะข่อยเคี่ยวให้เจ้าก็ได้ดอก อยากกินก้อยหนังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เชียงเดียวนึงเขากับมุน
เขียงกับสับขามือนี่นี่ก็ได้
หาเคียงเคียงบ่พออีกไหมเนาะมันยังก็ขาดเกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมีเชียงเดียวนึงเขาก็ซอยหนัง
ก้อนก้อนก้อนเสียเด้อ
ญาติกันอยู่เคียงนิดหน่อย
แม่นบ่
ญาติเคียงกันได้ไปหา <laughs> หาซอยหนังมองไม้แล้วบัดนี้
ปฏิไปซอยฉันได้นะ
เออให้คักแล้วบัดนี้จะได้นัวๆแน่ซอยแซนขี่ไม้อันนี้
กิ้งมากกัน
<laughs> ซอยอันทูขี่ไม้อันนี้จะได้จะได้นัวๆ คนกำลังอันง่วงนอนคือเฮานี่หิวนอนคือเฮานี่บ่จักดอกกินได้เบิด กินเซย
ใส่ใส่ก้นถ้วยได้วันนี้
<laughs> เฮ็ดไปแล้วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
วันทั้งหมดนะ หมดหน่อย
ปวดเขาน้อยก็อายทวนๆอยู่
หมดหน่อยเองนะ
อืม
หมดหน่อยเก่งน้อยไอ้เด็กไปตองพี่อ่ะนะ
เด้หมอเด้เด้น่ะหนังอ้วนน่ะ
อื
น้อย
นี่เด้นี่น้อยนี่บ่
เออน้อยซำแน่น้อยสุดนะเมื่อน่ะ
น้อยแท้เลยฮะ
เออน้อยพอเด้อติ โอ้ เอาอย่างมาปิ้งมันเนาะ ไฟบ้างล่ะ
หิวข้าว
เอาดิวะ
ฮะ
ปิ้งกะจีนะ
หิวข้าว
อาจารย์หิวข้าวอ่ะ
<laughs> ซอยซี่นี่หิวข้าวบาด
โว้ ไม่ได้จะท้องบอกว่าเอานี่ป่ะ
แม่ลูกอ่อนนึกบากแล้ว
เนาะ
เตาว่าง
ว่าไปแล้วเจ้าแต่ว่า
ยำใส่กันเลยชิ้นเดียวกัน
หิวข้าวกับเจ้าซอยอยู่กินเจ้าคือบ่หาแนวมาย่าง
มาย่างบ่หิวข้าวเนาะ
<laughs> มาย่างแล้วขอมาได้จากตอนพอพอเชื่อโดย
ขอจิตอนบ่
ขอมาให้แอนแมงเชื่อน้ำเนาะ
เด้อ
โอ้ลืมเบิ่งตัวเองตาปูดตาบวม <laughs> ว้าวไม่ได้สนเลย
นี่
ดู
ชิ้นเนื้องัวสดๆ
พอ <laughs> พอเจอมาให้แม่พี่น้องรักไปจักเลยบ่
<laughs> ฮะ
เจ้ารักของเพิ่นมาบ่
ลักเราแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็ให้แล้วนี่น่ะ
โดย ป้าตัวแม่พี่น้องบ่
เอ่อสิ้นสัน
ปิ้งมาให้น้องเชอได้น้องเชอตื่นมาเลยเนาะ
เออเอาปิ้งข้าวรถ
โดยโดยโดยน้องเชอนอนเนาะแม่พี่น้องฝากไว้น้ำปัตเตอร์
ผูกเอา
มื้อนี้ปัตเตอร์เราบ่สำบายจักเราเป็นหยังแม่พี่น้องเอ้ยตาเราแบบเจ็บตาเนาะตาบ่เห็นหุ่งแต่อีบาปเรา
เออ เคยทั้งนี้ก็กำลังมาทางนี้
โดยโดย
ก็มาเคย
ผู้ทางนั้นก็นึกเอิ้นช่วยเข้า
อืม
เพิ่นเจ้าเฮ็ดหยังช่วยเพิ่นแล้วนี่
โอ้ก็ยังซอยซีนเมื่อกี้นี่ อ่า
ช่วยสิ้นช่วยเพิ่นบ่
ซอยซีนซอย
ช่วยสิ้นช่วยแล้วก็ลักสิ้นเพิ่นมาเลย
มือยังนั่นอยู่เพียงเลยแต่ว่านั่งลายเจ็บหลัง
เจ็บมาครังอีกแล้วติ
ปวดปวด <laughs> ปวดก็เลยให้เวงให้เพิ่นเข่าอันเอ่อ
เอาไป สลับกันเนาะเพราะว่ามีหลายคน
รับกัน
ทางนี้ก็สลับสับเปลี่ยนกันพ่อแม่พี่น้องเลยหลายคนซอยกันเนาะ
ยังใส่สิเฮ็ดยังใส่
หนึ่งข้าวต้ม
นึ่งข้าวต่ออีก
อ้าวใช่ว่าเพิ่นใส่อันหมอใหญ่ซะ
ข้างหมอกแกง
เออโดยโดยอ่าอ่าจ้ะเนาะ
มีแผนกต้ม
แผนกต้มโดย
เป็นไตใส่พุง
แผนกต้ม
เอ็น
นี่แหละ
เอ็นพ่อ
เป็นเอ็นเป็นนั่นแหละพี่น้องต้มเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้นะแผนกต้มอันนี้นะแผนกเผาต้ม
เนี่ยพอต้ม
แผนกเผาต้มเลย
พี่น้องเออ
เขาว่าตัวใดมันชุก
ตัวไหนมันสุก
บ่ให้บ่ให้เพิ่นนอนเลยมื้อนี้เนาะ
เศร้าขึ้นมาได้ปะ บ่เต้นดองแล้วแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเลย ทั้ง
ไหวอยู่บ่มื้ออื่น
ทั้งกลุ่มเลย
มานั่งงานเป็นหมู่เจ้าสาวได้อยู่บ่มื้อ
ขอตกเชะ
เจ้าสาวขึ้นไปพักผ่อนแล้วเนาะ
โดยเจ้าสาวได้งีบอยู่ไรเนาะ
โอเคนะ
แต่คือเฮานี่บ่ได้เลยนะสะท้องเนาะ เรียบร้อยแล้วมานั่งดูคอเตอร์อยู่เพียงนี่เนาะ
เข้าเข้าสุกแล้วเข้าเนาะ
นายหนาบุญ
นั่งหน้าบูดอยู่ถ้าถ้าเจอว่าหน้าบูดก็อย่าว่ากันได้เนาะ แค่แม่เราเหงานอน
พี่
เราบ่ได้นอน
พี่พี่มาพี่
แม่นพระเจ้าแล้ว
เบิ่งอันทั้งในป้า
เบิ่งงานหมอหน่อย
เลยมันมือได้กล้องแมงเชื่อบ่เห็นนะ
เพิ่น
เข่าห้อนนะใบเกลือถามว่าอาจารย์บ่อาจารย์หิวเข่าไหมพี่น้องเลย
ขอขอเข่า
ใบเกลือ
ขอเข่าเลย
ขอเข่าขอแกง บ่อาจารย์มาขอเข่าน้ำปลาใบเกลือก่อนไป
โอ้ยพี่น้อง
เจ้าซอยซีนงัวอยู่ก็มาเอาข้าวใบเกลือติ
แต่ว่าเนาะมือยังไม่ได้ล้าง
เอาไปล้างมือก่อนไปซั่นเห็นนะเพิ่นใส่อ่าช่วยข้าวใส่กล่องโฟม
ใส่
มาจากเฮือนแม่เอ้ยบิวด้วยนี่ส่วนลายยืมของมาเตียงหมดเลย
อันนี้บ่ เนาะ
มายังกันแบบผ้ามีดหมอแหกเตะกระโปะยูนมาจากฝั่งนั้นหมดเลย
ของ เอาเพื่อนเราไปเลย
<laughs> เฮือนเราหมดเลย
ไป อื่นน่ะไปจะลืมไปส่งเราเด้อ
โอ้ยบ่ได้ผู้เจ้าเราก็อยู่นี่เราเก็บมือแล้วบ่
เนาะ อืม
<laughs> อ่านล่ะเราก็ได้ยินได้ผู้เจ้าเราได้ยินน่ะก็บ่บ่ต้องบอกอีกแต่ว่าเก็บเมื่อเด้อของเจ้าน่ะเจ้าจื้ออยู่บ่ หา ขนาดผู้เจ้ายังบ่จื้อวะ
มาหลายคนดิ
<laughs> เลย
อย่างมันเก่าเลย บ่ใช่
เสียงไฟเป็นน้ำ
ใช่แล้ว
หนาวแล้วไหมพี่น้องอากาศเย็นตอนดึกๆนี่
เคยได้ยินอยู่นะ
เสียงแมงเสือแห้งบ่เป็นแต่เอา
ตอนนี้ มันเริ่มเริ่มหนาวแล้วตอนนี้แนบ
เฮาเฮานี่เด้
เอาออกจากไพ่
เริ่มแหมแล้วสะท้องมา
ออกจากไพ่ผัดหนาว
พอออกจากไฟแล้วสั่นย่อยๆติ
พออยู่ในไพ่แล้วหนาวใช่ไหมอะเดี๋ยวนี้
เลย
จะค่าค่าสู้แห้งเราคนผู้นั้นนะอันของตัวเองบ่ใส่นะหาย
ผู้พ่อแม่พี่น้อง
เก่าเนาะเว้ย
สาวไวเฟิร์นเพิ่นจัดมาอีกแล้วยืมแล้วอีกเลย
ใช่นะ
<laughs> ทั้งเคียงทั้งจองบัดนี้ทั้งมีดทั้งผ้าเนาะ
ผ่าแล้วก็เอามาเลยเด้มาแล้วเอามาอีกเด้
เจ้าของโดยมีดมาอีกหั่นน่ะ
อาชีพมาช่วยเหรอคะวันนี้
อ๋อมื้อเดียว
แป้งมา มาซอยบัดนี้
เอาสิ
ไอ้แป้งมาไอ้แป้งมา
จองก็ยืมเล่าแม่พี่น้องเฮือนแม่น้องเซอร์มีอันหนึงอ่ะลืมเอามาเนาะว่าสิเมื่อเอาก็ย่านนำนี่เลิกดื่น
เพื่อนเอากระบวยเพิ่นมาเลย
เพิ่นเอากระบวยเพิ่นมา เอามาคนเนาะ มันยังก็ยืมนะ แบบว่าจบงานนี่นี่แม่นของสบายเฟิร์นเบิด
นี่ไอ้ซื้อซื้อตอนนั้นวันเกิดน้องวิวเด้
บ่แม่นแม่นอันนั้นมื้อนั้นเฮาเฮ็ดกินมันบ่เพิ่นเฮ็ดกินบ่
แม่ แม่นหม้อกระทะใหญ่ยังก็ซื้อมื้อนั้นแหละ
อืมอืมอืม
ยังไม่ชุกเลยนะ
ไปเทว่าบังหน้าแล้วนะ
ยังดอก หากะลงกินนี่เนาะยังบ่ยังบ่สุก
ปอดมันนี่ปอดมันนานชุกอยู่แล้วปอด
เอ้ยแม่ได้ปอดมันต้องซอยเนาะ
ช่วยหน่อย
แหกอยู่มันหักบ่ได้แหกได้อะ
อ่า
ปาดอยู่ได้
เพิ่นปาดอยู่
มันหัก
แต่หม้อหม้อน้อย พูดซั่นแหละ หม้อน้อยได้
อย่าดอกจังหน่อยก็สุกแล้วไฟดุกกันน่ะไฟดุกอยู่
พวกอันนั้นมันอย่างนะ พุงมันบ่
เอาเอานาทาทุกอื่นก่อน
ทางแม่น้องเชอกับแม่ทองกับเฝ้าปิ้งซี้นเนาะแม่พี่น้องโดยหิวข้าวเลยติหนึ่งข้าวสุกแล้วหิวข้าวแล้วบัดนี้
ปิ้งชิ้นเนี่ย
ซี้นตอนเดียวเบิ่งในคนเท่าน่ะ เป็นเป็นตัวไรเป็นสิบ ย่านบ่ย่านบ่พอกันอยู่
ปิ้งปิ้งแล้วก็ว่าเอามา
มาพี่พี่
ล้างก่อน เอามาลืมล้าง
เอาคือว่าล้างแล้วค่ะ
ขอยัง เที่ยวอ่ะ
แม่โอนก็คนทานใส่เนาะ
มันเตามันลุกนะ
อืมแม่นแม่นมันบ่ดูดปานใด
โอ้ยเที่ยมันยังบ่นั่นเลย เที่ยมันยังบ่พดเลย
อ่า จับเด้อ
ไปคออยู่
เอานี่มา
เอาเก้าอี้บ่เพื่อน
ต้องเอาล็อก
เอายันว่าเราเราโหด
มาสิจับน้ำเพิ่งหนึ่ง
เออสิจับเอาให้แม่ทองจับนำ
ไปจับเลยจับเลย
ลวกมือเด้อ
คะแนนอย่าเอาน้ำห้อนใช้มือจ้ะ
อืม
ใส่ละปะปึกเลย
สิไป ไปทางไหนแล้ว
กดมาข้าวเอาก่อน
ปอดยังบ่สุกบ่มันฟูอยู่เทิงพี่ติ
บ่บ่สุกปอดนะมันมันฟู เอาแต่นี่มัน พุงมัน
พวกมันมัน
พุงมันแม่น
หนัง
พุงบ่ เพิ่นเอิ้นผ้าขี้ริ้วบ่แม่ทอง
บ่แม่นผ่าขี้ริ้วนั้นมันอันตัวเป็นสั้นนะเด้
คนละอันกันบ่ เออ
อุ้ยฮ้อนตี
อันผ้าขี้ริ้วน้ำลังข่อยนี่แม่นบ่
แม่นเออผ่าขี้ริ้ว
อันเซ็ตอันใด
อันนี้ของแท้เลย
<laughs> ตัวขี้ริ้วตัวนี้กับขี้ริ้วตัวนี้มันคนละอันกันบ่
บ่คือกันได้ติ
เป็นหยังมาเอิ้นผ้าขี้ริ้วเนาะ
ฮ้อนเลย ตกฮ้อน อืมน้อยนาง
อืมก้อยหนังมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปได้แซ่บแท้แม่ทองมึงเด้อ
ทั้งถบทั้งเพชร
อืมทั้งส้มทั้งเผ็ดพุ่นน่ะขอซิมได้บ่
ชิมเลย
ซิมก่อนเด้อ มาเด้อซิมก้อยหนังนำกันพ่อแม่พี่น้อง
อืมหอมไหม
ว่าอยู่หันยืนกินนี่
อืม เจ้าเอ้ย ทั้งส้มทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
เป็นตะเข้มอ่ะ
<laughs> อืม ช่วงว่าช่วงว่าไอ้ดีพ่อแม่พี่น้องกินก้อยหนังนำกันเด้อ โดยโดยโดย อืม เผ็ด คอส้มๆสวดๆเนาะ จวดแห้งไอ้ดี สองคนนะว่าไม่ท้องจานนี่
อืม
อืม แซ่บแซ่บ ช่วงนอนได้ปะทำไปนอน ทำไปนอนทำช่วงนอน
ทั้งเพชรทั้งไอ้ถบบ่
โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะถ้ารอติดตามตอนต่อไปเนาะสะท้องตอนเว้นเนาะตอนตอนผู้ใดตอนเช้า
แม่น ตอนเช้า
โดยตอนรับแขกผู้แหน่พ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศตอนเฮาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินถ่าแขกเพิ่นมาตอนเช้า ตอนนี้เดี๋ยวแม่เชื่อสิขอตัวมากินนางก้อยนางก่อน เนาะ อ่าพ่อๆกันตอนเช้าคือสิได้คลิปอยู่ ถ้าติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิแม่เชื่อขอลาไปก่อนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีไหมโอ้น
โดยสบายดี
โดยผมเคยเป็นค้าก้อยหนังเพิ่น
ก้อยหนัง
โดย
มันคิดแบบนั้นก็ได้ว่าอยู่